อ้าว เห็นว่าไม่มีคลื่นเหรอวะ ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ยฮะมา ฟังมาฟังคลื่นมาฟังคลื่น คลื่นทะเลกันนะไหนๆก็มาถึงบางแสนแล้วในรอบโอ้โหสี่ห้าปีได้ <laughs> อ่าได้ยินไหมครับผม ไปขับขับรถเล่นมาฮะมากินข้าวเนี่ยก็เลย มาถ่ายทอดสดเนี่ยโหคลื่นทะเลแบบเฟี้ยวมากเลยฮะ รู้สึกจะ เหมือนเห็นชาวแก๊งแวบๆชาวแก๊งหายไปแล้ว สวัสดีครับผมยังไม่หลับไม่นอนกันใช่ไหมฮะเดี๋ยว เอ่อ ก็เนี่ยฮะขับรถขับรถมา เล่นนะไหนๆก็มาถึงแล้วก็เลย ถ่ายทอดสด อ่า ให้ฟังให้ฟังเสียงคลื่นกัน นะฮะไง อ่าได้ยินไหมฮะเสียงคลื่น เสียงคลื่นพัดผ่าน ใช่ครับผม ใช่ฮะสัญญาณดีแน่นอนครับผม นี่ฮะได้ยินไหมฮะคลื่นสวยงามฮะอันนี้ จัดไปครับ อ่า เนี่ยฮะหรือว่าเราจะมาดูรู้สึก ค่ำคืนนี้มีดาว เป็นล้านดวงดังใจฉันมีเธอ คู่ดวงด้วยกัน สมภาษาทุกอย่าง แต่เงาดวงจันทร์อยู่ไหน โอบกอดที่ใด สายลมอบอุ่นหัวใจ จากเธอ เนี่ยคลื่นเยอะมากนะครับผมอากาศดี ร้องบอกหัวใจ ให้เธอ ไว้โอกาสหน้าผมว่างๆเดี๋ยวชวนฮะ <laughs> อันนี้ก็มาก็ไม่ได้ ตั้งใจมาฮะเพื่อนๆก็รีบๆชวนกันมาเหมือนกันนะ ก็เลยต้อง เอ่อรีบมาเลยครับ ยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปกันยังฮะไหนๆก็มาถึงนี่แล้วก็มา ฟังไอ้นี่กันหน่อย อ๋อรู้สึก เพื่อนๆจะ เหมือนจะรีบ รีบกลับกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปที่รถก่อน เหมือนเพื่อนๆจะรีบ รีบออกเดินทางกันแล้วฮะ กลับไปใส่หมวกกันดีกว่าฮะอ่า เดินกลับไปที่กลุ่มตัวแรงก่อน เนี่ยฮะเดี๋ยวให้มาดู ว่าใครมาใครมาใครมากันบ้าง เนี่ยครับผม นี่ฮะชาวแก๊งมาเพียบเลยชาวแก๊งนะ เนี่ย ร้องบอกหัวใจ มีเธอ
ชิคเกลิต
เนี่ยนี่ฮะ
อ่าฮะเช็คกับไมโครโฟนวัน
ชาวแก๊งเพียบเลยฮะ <laughs>
ขอหมูย่างไหมครับ
เฮ้ยใจเย็นอ่ะ ไลฟ์สดสด สดนะเดี๋ยวขอดู
ครับยังไง
หน้านี่ฮะอ่าวิลสตรี แน่ไง เปล่าเปล่าเปล่า
เฟี้ยว
เปรี้ยว
มีคนดูป่ะ
เกือบห้าสิบอะ แต่ปัญหาคือมันไม่มีตัวเลขขึ้นตรงนี้วะปกติมันจะมีตัวเลขขึ้นว่าผ่านไปเท่าไหร่ไม่ใช่หมายถึงตัวเลขเวลาที่เดินเหมือนอาจจะเป็นเพราะคลื่นไม่พอ
นี่ไงห้าสิบ อ๋อ ไม่หลับไม่นอนกันเนาะ
อ่า ไอ้ลุยสวนมาลุยสวน ลุยสวนลุยสวนเพราะขับรถดีๆ
อ๋อ
โอเค
มาด้วยดิ
ลุยสวน
ลุยสวนไม่ยอมมาลุยสวน
เออลุยสวนไม่ยอมมาวะดักเขาเปิดจริงว่าลุยสวน
ทำไมไม่มา
ไหนมีแต่คนเขาถามถึง
เออ
อยากเห็นล็อกกี้
ใช่ครับมืดมากแถวนี้ กลับแล้วครับผมเดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้วฮะ
เดี๋ยวต้องเอาหมูปิ้งไว้ให้ชาวแก๊งครับ
อ่าตอนเช้าเหมือนเดิม ไอ้โฟลุยลุยสวนทักมาบอกขับรถดีๆลุยสวนลุยสวน
นะเชนะเช
ลุยสวนแม่งไม่ใจเลย
นะเชนะเช
ลุยสวนไม่ใจเลย มาไม่ได้
ลุยสวนไม่ใจ
ไหนอ่ะ มาไม่ได้
ลุยสวนทำไมไม่มาเนี่ยรู้สึกอะไรมันเป็นไร
รู้สึกไม่ดีช่วงนี้
อ๋อรู้สึกไม่ดีช่วงนี้
โอเค
อ๋อแต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกดีก็จัดไป
ไม่ดีกับใคร
เออ
อ่า
แม่งลุยสวนไม่มาเหงาเลย
เออเหงาเลยฮะ
ไอ้อ้วนไหนวะ
เออ
โยงโยง
<laughs>
อ้าวอะไรพี่ตี
มา อ้าว
นี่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 โอ๊ตเย็ดครับอ่าไม่ใช่โอ๊ตเย็ด
โอดเย็ด <laughs> นี่ฮะราชินีครับผมอ่ะราชินีลูกทุ่งไม่ใช่ <laughs> โอเค